สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับรถสวยมือสองเชฟพีคานะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับจอมนะครับวันนี้นะครับหากใครก็ตามเนาะที่กำลังตามหารถครอบครัวนะครับเป็นรถเอนกประสงค์นะครับเอาไว้ใช้เที่ยวกับครอบครัวเนาะไปต่างจังหวัดด้วยกันนะครับวันนี้นะครับรถที่ผมจะมารีวิวเป็นเจ้า Mazda CX-5 ตัว 2.0S ปี 2018 คันนี้ของเราเนาะ สีนะครับคันนี้เราได้สีแบบโดดเด่นมากนะทุกคนเป็นสี Soul Red Crystal นะครับเป็นสีที่สวยงามเป็นสีพิเศษของ Mazda เขาเนาะ สีประมาณนี้เลยนะครับสีแดงสดใสเลยนะโอเค ออปชันของเขานะครับตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันนะตัวไฟหน้านะครับอันนี้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ LED Signature เหมือนกันนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะจอดนะครับ4จุดด้านหน้าเนาะทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับโอเคถัดมาในส่วนตัวล้อแม็กทุกคนมาดูล้อแม็กกัน อันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะทุกคนขนาด17นิ้วนะครับมาพร้อมกับตัวยาง Bridgestone นะครับขนาดยางก็ 225/65 R17 นะครับอันนี้ได้เป็นตัวยางปี 21 ด้วยเนาะนี่นะครับ ยางแน่นเลยเนาะใช้งานได้อีกยาวไกลเลยนะครับโอเคถัดมาในส่วนของตัวกระจกพับข้างนะครับอันนี้ได้เป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถ มีตัวในส่วนของตัวไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับนี่สวยๆเลยนะครับอันนี้ โอเคเรามาดูด้านท้ายกันครับทุกคน ในส่วนของตัวด้านท้ายนะทุกคนอันนี้ได้เป็นไฟเบรกแบบ LED Signature นะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะจอดมาให้ถึง4จุดเนาะทุกคนไฟเซ็นเซอร์ด้านหลังเนาะ มีไฟเบรกตัวที่3มาให้ด้วยนะครับพร้อมกับคลิปสัญญาณนะครับ shark fin มาให้นะครับ ท่อไอเสียนะครับเป็นท่อไอเสียแบบปลายคู่นะทุกคนในตกแต่งมาให้อย่างสวยงามเลยนะครับดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเนาะและที่สำคัญนะครับฝาท้ายยังเปิดแบบอัตโนมัตินะทุกคนเป็นระบบอัตโนมัติเลยนะครับเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคนใช้ได้อีกมากมายเลยเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับยังสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากเลยนะครับอันนี้สามารถพับเบาะด้านหน้าได้นะครับนี่พับเบาะไปได้เลย 60-40 นะครับทุกคน ใครสัมภาระเยอะก็สามารถพับเบาะพับไปได้เลยนะครับนี่แนวราบพับไปได้เนาะประมาณนี้เลยนะครับ โอเค มาเรามาดูส่วนของภายในของเจ้า CX-5 คันนี้กันด้วยนะครับว่าจะมีอะไรบ้างเนาะ มาตามมาดูกันครับทุกคน โอเคนะครับส่วนตัวกุญแจเนาะของเจ้า CX-5 คันนี้นะครับได้เป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับ Immobilizer เนาะลักษณะกุญแจประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ที่สำคัญนะครับเจ้า CX-5 คันนี้นะครับยังมีระบบ Smart Keyless Entry มาให้นะครับเพียงแค่เรากดปุ่มปุ่มเดียวเนี่ยก็สามารถล็อกรถได้นะครับหรือปลดล็อกรถได้เลยเนาะทุกคน ประมาณนี้นะครับ โอเคทีนี้มาดูภายในของเจ้า CX-5 คันนี้กันดีกว่านะครับ อันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะครับทุกคนเดินด้วยด้านสีส้มเนาะนี่สวยๆเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับเบาะคู่หน้านะครับยังปรับด้วยไฟฟ้าเนาะ6ทิศทางนะครับอันนี้ และที่สำคัญยังมีโหมด Memory Seat ให้ด้วยเนาะก็สามารถตั้งค่าได้นะครับประมาณนี้เลย โอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูออปชันภายในตัวรถของเจ้า Mazda CX-5 คันนี้กันเลยนะครับว่าจะมีลูกเล่นอะไรให้เราเล่นบ้างเนาะจะน่าสนใจขนาดไหนนะครับมาดูกันปะ โอเคนะครับอันนี้คือภายในตัวรถของเจ้า Mazda CX-5 ตัว 2.0 S ปี 2018 คันนี้ของเรานะครับลักษณะภายในนะครับตกแต่งนะครับคอนโซลสีดำมาทุกคนตกแต่งด้วยวัสดุลายไม้นะครับ metal wood นะทุกคนสวยสวยมากอันนี้ดีไซน์สวยงามมากเลยเนาะที่สำคัญนะครับออปชันของเขานะครับอย่างแรกเลยเนาะมีปุ่ม push start มาให้นะครับเพียงแค่เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มเนาะ ก็สามารถสตาร์ทรถได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวเลขไมล์ทุกคนอันนี้เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 83,000 กิโลเท่านั้นนะครับนี่ถือว่าเป็นเลขไมล์ที่น้อยมากเลยเนาะทุกคนสำหรับเจ้า Mazda CX-5 คันนี้ของเราเนาะ ออปชันของเขามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยเนาะทุกคนที่เราจะเห็นได้จากตาเลยเนาะอันนี้นะครับมีActive Head Up Display มาให้นะครับทุกคนก็จะเห็นเลขกิโลเมตรต่อชั่วโมงของเราเนี่ยจากตรงกระจกตรงนี้เลยนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะถัดลงมาอีกนิดนึงอ่ะในส่วนของตัวระบบปรับอากาศนะครับอันนี้ได้เป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะครับแยก Dual Zone นะทุกคนสามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับออโต้ก็ได้นะครับแยก Dual Zone ได้นะครับซ้ายขวาเนาะ ประมาณนี้นะครับ ถัดขึ้นมาในส่วนของตัว Center Display ครับหน้าจอนะครับอันนี้ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนเนาะขนาด 7 นิ้วนะครับ นี่ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ AM FM นะครับ Bluetooth สามารถใช้งานได้เนาะที่สำคัญนะครับยังรองรับระบบนำทางนะครับ Navigator System มาให้เนาะทุกคน นี่ประมาณนี้นะครับก็ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะทุกคนในส่วนของความปลอดภัยนะครับก็ยังมี Blind Spot Monitoring มาให้ด้วยนะทุกคนเตือนออกนอกเลนได้นะครับปรับเสียงได้เนาะทุกคน นี่นาฬิกาตั้งค่าอะไรได้หมดเลยนะครับของเจ้า Mazda เขาเนาะโอเคถัดมาในส่วนตัวพวงมาลัยครับอันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multi function เนาะทุกคนสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับจากตรงพวงมาลัยเลยเปลี่ยนคลื่นวิทยุเปลี่ยนเพลงอะไรอย่างเงี้ยได้จากตรงพวงมาลัยนะครับในส่วนของตัวด้านขวาก็จะเป็นระบบควบคุมความเร็วตามความแปรผันรถคันข้างหน้านะครับเป็น Cruise Control ของเขาเนาะ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับนี่ตั้งค่าได้เลยเนาะ โอเคถัดมาด้านขวาอีกนิดนึงนะครับออปชันของเขามีอะไรบ้างเนาะอันนี้มี iStop Mode มาให้นะครับเป็นโหมดประหยัดน้ำมันของทาง Mazda เขาเนาะแล้วก็มีระบบการลื่นไถลมาให้นะครับ Parking Sensor มาให้นะครับพร้อมกับปุ่มเปิดปิดฝาท้ายแบบอัตโนมัตินะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ถัดมานะครับไปสู่ตัวเกียร์ครับ อันนี้ได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะ 6 speed นะครับทุกคน นี่มีโหมด Sequential Shift Mode มาให้นะครับ สามารถบวกลบได้นะครับจากตัวเกียร์เลย ที่สำคัญนะครับยังมีโหมดสปอร์ตมาให้ด้วยนะครับ เพียงแค่เราดันขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นโหมดสปอร์ตเนาะ ก็จะสามารถเร่งขับขี่อะไรเร่งแซงอะไรได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับโหมดสปอร์ตเนี่ย นี่ใช้งานได้ดีเลยนะครับ ที่สำคัญยังมีกล้องมองภาพขณะถอยหลังมาให้นะครับ พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะจอดทางด้านหน้าและด้านหลังทุกคนก็ดูได้เลยนะครับ จากตัวหน้าจอตรงนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเค อีกนิดนึงครับทุกคนส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นแผงควบคุมนะครับ Center Commander นะครับเราก็สามารถควบคุมหน้าจอได้นะครับ จากตรงนี้เลยเนาะตรงแผงควบคุมตรงนี้เนาะก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ เปิด Navigator ได้เนาะกดเด้งมาก็เปิดได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับยังมีปลั๊ก เขาเรียกว่าเบรกมือไฟฟ้าพร้อมกับออโต้โฮนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ ถือว่าออปชันให้มาครบพอสมควรเลยนะครับสำหรับตัว S ตัว Mazda CX-5 ตัวนี้เนาะออปชันเยอะมากเลยนะครับ ลูกเล่นอะไรให้เล่นได้เยอะพอสมควรเลย โอเค ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ ของเจ้า Mazda CX-5 คันนี้กันเลยครับ ว่าจะนั่งสบายขนาดไหนนะครับไปมาดูกัน บาย โอเคนะครับนี่คือในส่วนของห้องผู้โดยสารของเจ้า Mazda CX-5 2.0S ปี 2018 คันนี้ของเรานะครับ ดีไซน์ภายในนะทุกคน อันนี้ตกแต่งได้อย่างสวยงามเลยนะครับ สี Metal Wood นะครับ ดูหรูๆหน่อยเนาะนะประมาณนี้นะครับ ออปชันของเขามีอะไรบ้างในส่วนของห้องผู้โดยสารเนาะ อันนี้มีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับ นี่ก็สามารถ ปรับอุ่นได้เนาะ นี่เร่งแอร์เพิ่มแอร์ได้นะครับมีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับพร้อมกับที่พักแขนนะครับ พร้อมกับที่ใส่แก้วน้ำด้วยเนาะ นี่อันนี้นะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ ห้องผู้โดยสารกว้างนะครับ ทุกคนอันนี้กว้างมากเนาะ ถ้าเกิดเรานั่งไม่สบายก็ดันฝั่งนู้นเขาขึ้นไปหน่อย นี่เห็นไหมเราก็ปรับได้นะทุกคน นี่ตามใจชอบเลยนะครับเบาะไฟฟ้านะ อันนี้นะนั่งสบายเนาะเหลือพื้นที่ให้เยอะเลยนะครับ นี่โอเค ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องนะครับ ของเจ้า Mazda CX-5 คันนี้ก็ได้ครับ ว่าจะลักษณะหน้าตาห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างเนาะมาเรามาดูกัน โอเคนะครับอันนี้ลักษณะหน้าตาห้องเครื่องของเจ้า Mazda CX-5 ตัว 2.0S ปี 2018 คันนี้ของเรานะครับ อันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G นะทุกคน 2,000 cc นะครับ ที่สำคัญนะครับ ให้กำลังแรงสูงสุดได้ถึง 165 แรงม้าเลยนะทุกคนคันนี้ ซึ่งคันนี้นะครับทางเราก็รับประกันได้เลยนะครับ ว่าไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำนะครับ สังเกตจากตัวน็อตได้นะครับ รูกลมทุกรูนะทุกคนน็อตไม่มีการแกะการถอดนะครับ นี่สวยงามมากนะครับคันนี้ โอเคสำหรับใครนะครับ อึ๊บ แป๊บนึงทำไม โอเคครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเจ้า Mazda CX-5 ตัว 2.0S คันนี้นะครับราคาเปิดตัวป้ายแดงนะครับอยู่ที่ 1,300,000 บาทนะครับทุกคนคันนี้ ซึ่งคันนี้นะครับทางเรานะครับก็ตั้งขายอยู่ที่ 827,000 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครนะครับที่ดูวิดีโอนี้นะครับรับชมวิดีโอนี้นะครับเราก็มีส่วนลดให้ถึง 20,000 บาทนะครับทุกคนก็เหลือราคาเพียงแค่ 807,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเจ้า Mazda CX-5 คันนี้นะครับเราก็มีโปรโมชั่นดีๆมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีประกันเครื่องเกียร์นะครับ2 ปีได้ถึง 20,000 โลนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะทุกคนมีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านของคุณและเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านของคุณเลยนะครับ
Okay.
ใครสนใจเจ้า Mazda CX-5 คันนี้นะครับก็สามารถติดต่อได้ทางเบอร์ตรงนี้เลยนะครับ หรือใครนะครับอยากติดต่อผมโดยตรงนะครับก็สามารถติดต่อผมได้เบอร์นี้เลยเหมือนกันนะครับ โอเคใครที่ชอบ Mazda CX-5 คันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนและวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่กับรถสวยมือสองเอาชัยพีคานะครับสวัสดีครับ